นางเอกอิสระโผล่ช่อง7อีกคน แฟนๆลุ้นข่าวดี หรือจะมีละครให้ได้ติดตามเร็วๆนี้ โผล่ช่อง7หลังหมดสัญญา 3 ปี โบกมือลาช่อง7ไปนานกว่า 3 ปีแล้วสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างกรีน อัษฎาพรซึ่งในตอนนี้เธอนั้นผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ และละครเรื่องนี้เพิ่งจบลงไปและสร้างเรตติ้งถล่มทลายเข้าช่องคือละครเรื่องกระเช้าสีดา และถึงแม้ว่าจะหมดสัญญาไปแล้ว กรีนก็ไม่เคยลืมบ้านช่อง7เพราะล่าสุดวันนี้ 28 ธันวาคม 2565 กรีนได้ส่งคลิปอวยพรแฟนๆ เนื่องในวันปีใหม่ผ่านช่อง 7 ว่า สำหรับปีใหม่นี้ปี 2566 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะทำอะไรในปีที่ผ่านมา เรื่องอะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องกังวลใจขอให้ปีใหม่ปี 2566 นี้ เป็นปีที่ดีของทุกๆ คนแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วผ่าน Instagram Account @cs7sd_ramasociety ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อาทิกรีน คือตัวแม่การแสดงอีกคนของวงการนางน่ารักตลอดตาม IG น้องๆไปช่อง7ทุกปีจริงๆ น้องมาทุกปีจริงๆ น่ารักตลอด กรีนเฉิดฉายตลอดฝีมือก็ตัวแม่อีกคนเลย ยิ่งตอนนี้ยิ่งปัง อยากให้กลับมาเล่นช่อง7จังเลยค่ะ กลับมาทางช่อง7แล้ว คิดถึงนะคะ